บริษัท คอนกรีต แปดแปดหนึ่ง จำกัด ร่วมทำพิธีบันทึกข้อตกลงกับพี่น้องชุมชนบ้านศรีดอนชัย เพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่ เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาประชาคม หมู่บ้านศรีดอนชัย หมู่ที่ แปด ตำบลบ้านธิ อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน นายจักรินทร์ สิริธรภูมิ นายอำเภอบ้านธิ มาเป็นประธานในการประชุม บันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างบริษัท คอนกรีต แปดแปดหนึ่ง จำกัด กับพี่น้องชาวบ้านบ้านศรีดอนชัย หมู่ที่ แปด ตำบลบ้านธิ จังหวัดลำพูน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว จึงได้บันทึกความเข้าใจระหว่างบริษัทกับพี่น้องชาวบ้าน โดยทางบริษัทจะต้องดูแลถนน ดูแลความปลอดภัยของชาวบ้าน อีกทั้งในเรื่องของฝุ่น น้ำเสีย และน้ำหนักของรถบรรทุก จะต้องเป็นรถบรรทุกหกล้อเท่านั้น ถ้าหากว่าถนนพังหรือชำรุด ซึ่งเกิดจากการประกอบกิจการของบริษัท บริษัทจะต้องซ่อมแซมให้กลับสู่สภาพโดยเร็ว รวมถึงการใช้เส้นทางสัญจร ให้ได้ภายใน สามสิบ วัน อีกทั้งจะต้องมุ่งเน้นในการป้องกันมลพิษ และรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก ทั้งทำแนวป้องกันดินถล่ม ป้องกันฝุ่นละอองแบบแน่นหนา รอบพื้นที่ของบริษัท ทั้งนี้เพื่อให้บริษัทสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน โดยชุมชนสามารถแจ้งปัญหาความเดือดร้อน จากการประกอบกิจการต่อบริษัท คอนกรีต แปดแปดหนึ่ง จำกัดได้
ตรงอ่าในในในแคมปูนะคะ แล้วก็มันจะไหลไปเข้านาข้างเคียง ก็ก็ขอนิดนึงในการล้างนาที่ปลายเหนือค่ะทางข้างๆนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยป่านะคะ ผู้ช่วยประนอม แล้วทีนี้ตอนที่เปิ้น เอ่อเปิ้นวางเข้าวางเข้าแล้วก็น้ำมันไปท่วมเข้าก้นนะคะ ก็เลยขอว่าเวลาน้ำที่ไหลเนี่ยขอให้ช่วยดูเรื่องน้ำเรื่องนี้ข้างเคียงข้างเคียงนั่นจะเป็นที่นาหมดเลยนะคะ ค่ะถ้ายังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ
นะครับเพราะนั้นก็ฝากทางแปดแปดหนึ่งด้วยนะครับสิ่งใดที่เราช่วยพ่อแม่พี่น้องได้ก็ขอช่วยนะครับ หันหน้าเข้ากันแล้วก็ปรึกษาหารือกันนะครับ เราจะอยู่ช่วยพี่น้องชาวบ้าน ที่มันมีความสุขเหมือนเหมือนถึงชาวบ้านถึงบริษัทนะครับนี่ก็ฝากกันช่วยนะครับครับขอบคุณครับ
แรกๆนะครับ ก็เกิดความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทาง พี่น้องประชาชนทุกฝ่ายเลย แล้วก็ทางผู้ประกอบการนะครับ ทั้งแผ่นปูนทั้งสนามกอล์ฟนะครับ ก็ฝากทาง ผู้ประกอบการเนาะได้ได้รับคำแนะนำจากเขาเรียกว่าความห่วงใยจากพี่น้องชาวบ้านแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะสรุปแล้วกันนะครับ ก็คือนะครับร่างบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เนี่ยนะครับ ตามที่เราเสนอมาเนี่ยมีทั้งหมดนะครับหกข้อนะครับ เท่าที่ผมจับใจความได้นะครับ เดี๋ยวให้ทางฝ่ายเลขาจดแล้วก็บันทึกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนฟังพร้อมกันนะครับ ผมจะสรุปนะครับ ส่วนรายละเอียด wording ก็เดี๋ยวให้ทางฝ่ายเลขาไปพิมพ์ไปเกลาเอาแล้วกันนะครับ ตกหล่นตรงไหนนะครับ ให้ให้ยกมือได้นะครับ ตามที่เราคุยกันเมื่อกี้นะ ไม่ใช่ไปเพิ่ม นอกประเด็นนะครับ
และที่บอกชาวบ้านแล้วอยากให้ทำนะคะเมื่อคุณจะเปิดกิจการได้คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าคุณจะต้องให้เรายังไม่เคยในฐานะกรรมการผู้จัดการนั่งอยู่ที่นี่เข้าทุกวันไม่เคยไม่เข้าค่ะยังไม่เคยได้รับจดหมายแจ้งว่าฉันจะเปิดกิจการจะเข้าไปตรวจสอบไหมทำรางน้ำถูกต้องไหมอะไรไหมต่างๆนานานะคะก็ ฝากนิดนึงนะคะที่บอกว่า เอ็ม โอ ยู เป็นเพียงแค่กระดาษ ในเมื่อถ้าขาดความเชื่อใจแล้วปัญหาในอนาคตต้องเกิดแน่ฉะนั้นทำยังไงคุณจะสร้างความเชื่อใจในการดำเนินครั้งต่อไปเนี่ยนะคะเจ้าของจะรับรู้ไหมผู้จัดการที่มีอำนาจแค่ไหนในการที่จะไปถ่ายทอดให้เจ้าของว่าเราได้ commitment ด้วยนะเพราะทุกอย่างอยู่ในตัวอักษรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ทำตามอ่ะนะคะอันนี้คือ step ที่หนึ่งนะคะในการทำธุรกิจเมื่อเรา commitment กับใครแล้วเราก็ต้อง ปฏิบัติตามทำตามอ่ะเพื่อให้ชาวบ้านเขาเชื่อใจเพราะชาวบ้านเขาก็คือกระบอกเสียงให้เราเราต้องเอาชาวบ้านเป็นเพื่อนการทำธุรกิจเหมือนคุณฟ้าเข้าพื้นที่อะค่ะก็มีแต่เป็นผู้ให้ให้มาตลอดอันนี้หลักธรรมาภิบาลในการทำธุรกิจจริงๆก็คือเรื่องของความจริงใจต้องมาก่อนเลยค่ะไม่ต้องให้ชาวบ้านไปเฝ้าหรอกแสลม แสลมพายุมาคุณฟ้าขับรถผ่านคุณฟ้าทำก่อสร้างมา เกือบห้าสิบปีในชีวิตตอนนี้หกสิบห้าแล้วนะคะแค่แสลมที่เราทำก่อสร้างพายุมาเนี่ยกี่วันคุณจะทำให้แล้วเสร็จเพราะมันเดือดร้อนชาวบ้านเวลาฝุ่นเวลาอะไรเนี่ย ฉะนั้นมันต้องมี timing ของเวลากำหนดถนนพังกี่วันคุณจะทำให้แล้วเสร็จเพราะมันขาดความเชื่อมั่นขาดความเชื่อใจปัญหาก็จะเกิดในอนาคต ฉะนั้นก็เลย จะจะฝากไว้นิดนึงอย่างน้อยเนี่ยน้อย ด้านหลังของเราร้อยสามสิบเอ็ดไร่ที่บอกว่าตั้งแต่แรกแล้วบอกที่เขาขุดบ่อดินน่ะแล้วมันสไลด์เข้าไปในที่ดินที่น้อยทำนา เพราะเราเราส่งจดหมายไปเทศบาลแล้วตั้งแต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้รับการตอบว่า มันมันอะไรยังไงไหมกับที่ดินของเราร้อยสามสิบเอ็ดไร่ด้านหลังฝากทางเทศบาลด้วยนะคะที่ฟ้าส่งจดหมายไปปีที่แล้วแล้วนะคะที่ว่าเขาขุดบ่อน้ำแล้วที่มันสไลด์ตอนที่น้อยไปทำนาปีที่แล้วค่ะ
ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม วลิศรา ทินนา นิว ยี่สิบสี่ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน